ส่วนจังหวัดตราดนะคะ เชิญเที่ยวงานมัจฉาบาน ตำนานเขาสมิง ครั้งที่ 4 ระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ บริเวณหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด นายพงษ์พัฒน์ สินราย นายอำเภอเขาสมิง เป็นประธานเปิดงานมัจฉาบาน ตำนานเขาสมิง ครั้งที่ 4 ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิง ร่วมกับชมรมกล้วยไม้เมืองตราด ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2568 สำหรับการจัดงานมัจฉาบาน ตำนานเขาสมิง ครั้งที่ 4 จัดขึ้นเพื่อเป็นการสนับสนุนการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้พื้นเมืองเพื่อเป็นการอนุรักษ์ ทั้งยังเป็นการให้ความรู้และพัฒนาการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ การปลูกฝังจิตสำนึกของประชาชนให้รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและพืชพันธุ์ท้องถิ่น โดยเฉพาะยังเป็นการเสริมสร้างให้เกิดอาชีพแก่ชุมชนในพื้นที่ ทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์กล้วยไม้พื้นเมืองของจังหวัดตราดให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น การจัดงานดังกล่าวมีกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งการประกวดกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ การประกวดเฟิร์นสาย การสาธิตการปลูกเลี้ยงและการขยายพันธุ์กล้วยไม้ การแสดงนิทรรศการให้ความรู้เรื่องกล้วยไม้ รวมทั้งการออกร้านจำหน่ายสินค้าเกษตร พันไม้ วัสดุอุปกรณ์การเกษตร สินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดตราดและจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ